สวัสดีค่ะ วันนี้นุกไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ พวกเรายืนกันอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ เย้ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาเดินเล่นในเซ็นทรัลนะคะ เราจะไป Tops Club นะคะ ที่เพิ่งเปิดนะคะ อยู่ข้างๆเซ็นทรัลพระราม 2 นี่เองนะคะ ตามไปดูกัน
There's a lot to see, a lot to do. Recently I've realized I like doing it all with you.
ก็ทะลุจากพระราม 2 นะคะ แล้วก็ข้ามทางม้าลายกันมาเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีที่จอดรถนะคะ ในส่วนของ Tops Club ด้วยนะคะ นู่นนะคะ จะเป็นอาคารจอดรถนะคะผม ก็ใครที่สะดวกมาจอดที่เซ็นทรัลพระราม 2 ก็ได้นะ แบบนุกก็คือมาทานข้าวพระราม 2 ก่อนนะคะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ข้ามมาเดินซื้อของที่ Tops Club นะคะผม เข้าประตูมาก็ดึงดูดตาดึงดูดใจแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเหมือนเก้าอี้โต๊ะ เราจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ เขาบอกว่ามันเป็น in game เก้าอี้ gaming นะคะ ก็คือมันเป็นทั้งโต๊ะนั่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้ในตัวนะคะ ซึ่งก็แบบมันเหมือนว่าจะมีไฮดรอลิกปรับให้เรานอนได้ด้วยไหม อยากได้อะ แต่ราคาเนี่ยไม่เบาเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะคือราคา เราเจออะไรก็ไม่รู้ เรามาเจอน้องฉลามในช่องงับคุณง่ำง่ำ <laughs> น่ารักมากเลยอะตัวเนี้ย เท่าไหร่เนี่ยไปดูก่อน 839 บาทเหรอ อุ้ยน่ารักมาก ไม่ได้มีแค่น้องฉลามนะคะผม นี่มีน้องหอย น้องปูหรือน้องหอยวะเนี่ย น้องคืออะไร น้องเป็นแบบปูเสฉวนเหรอ น้องเป็นปูเสฉวนเว้ย น่ารัก คือของมันละลานตามากเลยเว้ย จนนุกแบบไม่รู้จะเลือกถ่ายอะไรก่อนเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นพวกครีมอาบน้ำหรือปะ น่าจะนะคะ ก็มาด้านนี้มีเวย์โปรตีนด้วย ให้ตายเถอะ ใครที่เล่นกล้ามอยู่นะคะผม นี่ราคานะคะ จริงๆนุกแอบมองว่าราคาก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเวย์โปรตีนนะคะ ที่นุกเนี่ยคิดที่จะสั่งในอินเทอร์เน็ตนะ มันก็กระปุกแบบเกือบ 2,000 เลยอะ แต่ก็ต้องไปหาข้อมูลก่อน <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ แต่ต้องไปหาข้อมูลก่อนนะว่าจะกินยี่ห้อไหนดีนะคะ แอบมองเวย์โปรตีนไว้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นโซนผ้าขนหนูแหละ มีเป็นพวกเหมือน แชมพูโฟมล้างหน้าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นแชมพูนะคะ แต่ว่าหนูค่อนข้างสะดุดตาสะดุดใจ ไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้มาก่อนเลยนะคะ เขาว่าใน Tops Club เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสินค้านำเข้านะคะ จากเมืองนอกนะคะ ก็น่าจะจริงเพราะว่าหลายๆอย่างซึ่งเป็นส่วนมากนุกแทบไม่เห็นเลย อันนี้เป็นแมชนะคะ ของเยอะมากนะ นุกก็ไม่รู้จะเริ่มดูจากอะไรละลานตามากนะคะ แต่ว่าโซนมันก็จะแบบดูนัวๆกันอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นเหมือนจานชามใช่ไหม แล้วพอเราเข้ามาส่องตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนลูกบอลของน้องหมานะคะ เหมือนเป็นของเล่นที่ไว้ใช้ขัดฟันอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ อุ้ยนี่น่าจะเป็นแบบของเล่นหมดเลยปะ เออ นี่น่าจะเป็นของเล่นของน้องหมาหมดเลยครับผม นี่เป็นโซนของน้องหมาน้องแมวหมดเลยนะเนี่ย ดูท่าทางแล้วนะคะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ลองมาเดินเล่นดูได้นะ อันนี้น่ารัก <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันคล้ายกระดูกอะเนาะเอาแบบป้าไปเก็บมาอะไรประมาณนั้น เฮ้ยมีจานร่อนด้วย เคยเห็นแต่ในหนัง นี่เป็นจานร่อนนะคะ ของน้องหมา ซื้อไปรอก่อนเลยได้ไหม คือตอนนี้ยังไม่มีหมานะคะ ซื้อไปรอแบบเลี้ยงหมาเลยได้ปะ เยอะมากนะคะ อันนี้เหมือนเป็นโซนของใช้ ของ เบบี้นะคะ เป็นพวกแพมเพิร์สอะไรพวกนั้นนะคะ มามี่โปโกะ อะไรเบอร์นั้น แต่จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากที่นี่จะใหญ่เดินสบายแล้วนะคะ พนักงานเยอะด้วยนะคะ คือจะเห็นว่าพนักงานเนี่ยยืนตามจุดต่างๆ เดิน ทั่วไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นถ้ามีอะไรนะคะ ที่เราไม่เข้าใจก็สามารถแบบหาพี่ๆพนักงานนะคะ สอบถามได้ง่ายมากเลยนะคะ มีโซนแบบของใช้ outdoor ด้วยนะ นี่คือ อุปกรณ์ ปิ้งย่างบาร์บีคิวป่ะ โอ้โห เคยเห็นแต่ใน The Sims นะคะ <laughs> ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ เราก็จะมีเป็นพวกแบบเต็นท์ มีที่ย่างอาหารนะคะ เตาย่างบาร์บีคิวสำหรับ จัดสังสรรค์นะคะ นอกบ้านด้วยนะคะ ของเขาเยอะมาก เนี่ยเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าด้านซ้ายนะคะ จะเป็นเหมือนแบบพวกของใช้ไฟฟ้า เป็นพวกแบบอุปกรณ์ เครื่องใช้นะคะ ภายในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ แต่โซนแบบแถบๆด้านขวาก็จะเป็นของกินอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนมากนะคะ เฮ้ยเราติดใจตู้นี้ เราเคยเห็นในหนังแบบพวกหนังผีหนังฆาตกรรมอะไรเงี้ยในซีรีส์แบบฝรั่งนะคะ มันเหมือนเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ใช่ไหมที่เอาไว้สำหรับไว้ใช้นอกบ้านนะคะไว้เก็บพลั่วเก็บพวก ที่ตักอะไรประมาณนั้นนะคะสายยาง เท่อะ ดูดี เฮ้ยเขามีเป็น ศาลาไม้อย่างนี้ขายด้วยเหรอ แล้วถ้าเราซื้อไปคือเขาจะไปประกอบให้เราไหมอะ เออดูแข็งแรงดีนะคะ เจ๋งอะ นี่อันนี้คือที่เราเห็นนะคะ ใน หลายๆช่องนะคะเขามารีวิวกันไว้นะคะมันเป็นห่วงยางอันใหญ่ซึ่งในคลิปอะที่เห็นอะ ก็ไม่ได้ดูใหญ่มากอะแต่คืออันเนี้ยคือแบบมันใหญ่มาก มันน่าจะประมาณแบบ ตั้งแต่ส่วนหางนะของน้องอะ จนถึงหัวของน้องอะ น่าจะสูงเท่าประมาณบ้าน2ชั้นได้อะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง น่ะ ใหญ่มากอะ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าวัสดุเขาดีนะคะ มันไม่ได้แบบกองแก๊งอะ เนี่ยนุกสัมผัสแล้วอะมันหนาอยู่นะ พอผ่านอุโมงค์แดงที่มีโลโก้ Tops Club มานะคะ อย่างแรกเลยนะคะเราได้กลิ่นหอมของกาแฟมากๆเลยนะคะตรงนี้เขาเหมือนว่าจะมี เสิร์ฟกาแฟด้วยซึ่งนุกไม่รู้นะคะว่าชิมฟรีหรือเปล่า นี่ ตรงนี้กินฟรีแน่นอน ขอชิ้นหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ จะหยิบหรือว่าจิ้ม
อันนี้เป็นอะไรคะเป็น
เป็นแยมราสเบอร์รี่ค่ะ
ราสเบอร์รี่กับเนยถั่วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นแบบหยาดนะคะตัวนี้
งั้นเดี๋ยวขอหยิบเลยแล้วกัน
ค่ะต้องจิ้มเบาๆ
เนยถั่วอย่างอร่อย ให้ตายเหอะอยากได้กลับบ้าน นี่นะตัวเมื่อกี้ที่นุกเทสนะคะโหแต่ว่า กระปุกหนึ่งน่าจะกินได้แบบ น่าจะกินได้นานอะนุกว่าน่าจะประมาณ6เดือนได้เลยนะคือมันกระปุกใหญ่มากเลยค่ะหนักด้วยนะคะ อร่อยดีนะคะยังไงใครที่ ชอบกินเนยถั่วนะคะมาลองแวะชิมดูได้นะครับผม หนักเหลือเกิน เป็นตัวช็อกโกแลตชิพนะคะ semi sweet นี่เดี๋ยวเราตัดข้ามมาฝั่งนี้บ้างนะคะ เป็นอะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นขนม Honey Cheese Flower เอ๊ะน่ากินอยู่เหมือนกันนะ อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนขาไก่เลย <laughs> มันเป็น potato อะค่ะ มันเป็นเหมือนมันฝรั่งแท่งทอดนะคะ น่ากินอยู่เหมือนกัน ไม่เคยเห็นเลยนะคะ ต้องบอกว่าของกินหลาย ๆ อย่างนะคะที่เนี่ย นุกไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ก็อย่างที่เขาว่ากันนะคะว่าที่เนี่ยเขาเป็นศูนย์รวมอาหารนำเข้านะคะ ก็น่าจะจริง อันนี้อะไร อันนี้เป็นแบบพวก potato sweet เหมือนเป็นพวกแบบผักอบแห้ง มันฝรั่งอบแห้งนะคะ มีบรอกโคลีด้วยเห็นไหม crispy broccoli นะคะ ก็เป็นบรอกโคลีอบแห้งนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงแล้วกันว่าอ้วนหรือเปล่า ไหนดูสิ ก็ไม่ค่อยนะ ก็อ้วนอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> 110 แคลนะคะ แต่ว่าต้องแบ่งกิน 5 รอบนะถุงเนี้ย อันนี้อะไร อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นมันฝรั่งทอดนะคะ แต่ว่าจะเป็นหลายรส Honey Soy Chicken Sweet Chili Sea Salt Oh my god หลายหลายรสอะอยู่ในเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้คือที่เราตามหานะคะ เป็น milk chocolate นะคะ แล้วข้างในจะเป็นอัลมอนด์ค่ะ โห กระปุกนี้คือแน่น ๆ เลยนะคะ ราคาเท่าไหร่ ส่องแป๊บนะคะ 599 บาทนะคะ ราคาที่ไม่ใช่สมาชิกนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกก็จะ 570 บาทนะคะ ก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่คิดว่าจะมาซื้อของที่นี่นะ นุกรู้สึกว่าน่าจะคุ้มกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็เราทะลุเข้ามาที่โซนของสดนะคะ มีเบเกอรี่ด้วย นุกก็เดินตามหาอยู่นานเลยว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะมีพวกของสดนะคะ แล้วก็เป็นเบเกอรี่ขายนะคะ แต่ว่าหาไม่เจอ โห คือเนื้อนี่คือแบบน่าโดนมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนอาหารทะเลนะคะ ก็อันนี้เป็นหอยเชลล์อเมริกานะคะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ มีเป็นหอยนางรม อันนี้หอยอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อหอยลายลวกนะคะ สำหรับเอาไว้ปรุงอาหารนะคะ เฮ้ย เขามีหางกุ้ง lobster ขายด้วย ราคาเท่าไหร่ แพ็คละ 4,799 นะคะ โอ้ my god แล้วก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ ที่เหมือนจะผ่ามาให้แล้วนะคะ นี่นู่นเลยมีปลาหมึกด้วยตัวเบิ่มมาก เขามีเป็นดงบุริด้วยอะค่ะ เบนโตะก็มีนะคะ เขาทำสีสันมาน่ากินมากเลยอะ แล้ววันนี้นะคะ เหมือนว่าจะเป็นแซลมอนนะคะ เป็นซาชิมิแซลมอน นี่ฮะราคา อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ เป็นตัวเลยค่ะ ยกกลับไปกินได้ทั้งแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นส่วนเบเกอรี่ของเขานะคะ เขาจะมีสินค้าลดราคาด้วยนะคะ น่าจะใกล้หมดอายุหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้น่าโดนมากเลยอะ มัฟฟิน อันนี้แอบสงสัยนิดนึง ว่าถ้าเราซื้อกลับไปทั้งกล่องเนี่ย เราจะไปอุ่นยังไงวะ คือกล่องมันใหญ่มากคุณ เนี่ยดูนะ 1 คืบ 2 คืบ 2 คืบครึ่งได้อะ อันนี้เป็นหน้าเปปเปอโรนีนะคะ มีให้ลองทานฟรีอีกแล้ว ตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ขนมปังเยอะมากนะคะ แล้วเราก็มาเจอขนมปังที่เราตามหาแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้านี่นะคะ นุกชอบทานมากนะคะ น้องคือ Best Dinner Roll นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ มันก็มีหลายชื่อนะ ปกติอ่ะนุกเรียกว่า Table Roll นะคะ หลายๆที่ก็เรียก Table Roll นะคะ แต่ที่เรียกว่า Best Dinner Roll หรือใครมีชื่อเรียกน้องเพิ่มอีกไหม แต่จริงๆอ่ะนุกมีชื่อเล่นให้น้องด้วยนะ นุกเรียกน้องว่าขนมปังโง่ๆนะคะ <laughs> ซึ่งมันทานกับเนยอะไรพวกนี้อร่อยมาก เมื่อกี้นุกเพิ่งลองขนมปังไส้ไก่ไปนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ก็จริงๆอ่ะนุกจะบอกว่า เราอ่ะเดินเล่นในเนี้ยยังไม่ทันได้ซื้ออะไรเราก็อิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีจุดเนี่ยค่ะ Try me แบบนี้นะคะ อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแผนกเบเกอรี่นะคะ แม้กระทั่งแบบแผนกอาหารแห้งนะคะ เขาก็จะมีแบบให้ทดลองนม ให้ทดลองพวกแครกเกอร์อะไรแบบนี้ นี่อันนี้ก็น่ากินแต่คือจำนวนมันเยอะไปอ่ะนุกคงกินไม่หมดนะคะ เมื่อกี้นุกเพิ่งเอา table roll ไปถุงหนึ่ง เมื่อกี้นุกไป test ครัวซองมา เขาบอกเป็นครัวซองเนยสดของแท้ 100% เลยนะคะ แล้วคือตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดจะซื้อนะ เพราะว่าด้วยปริมาณนะคะที่แบบมันค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากเลยนะคะ ดูนะคะ ปริมาณคือเยอะมากนะคะ นู่นคือราคาของน้องนะคะ แต่น้องแม่งโคตรอร่อยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อกลับบ้านค่ะ GG ฮะเหยื่อการตลาดเรียบร้อย ตรงนั้นมีอะไรกันอ่ะ <laughs> มีคนมุงอะไรไม่รู้นะคะ อ๋อ มันเป็นเหมือนแบบ Try me นะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นไก่ที่ชื่ออะไรเนี่ย ไทสันเหรอ
อร่อยค่ะ
ขอลองชิมหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ไก่ไทยสามัญประจำบ้านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไก่นะคะที่เราร้อนๆเลยอ่ะไก่เขานุ่มมากรสชาติกำลังดีเลยค่ะ เขาบอกมีหลายรสชาติด้วยนะ อันนี้เหมือนเป็นรสบาร์บีคิว เหมือนแบบออกแนวไก่บาร์บีคิวแหละไม่ต้องมากินข้าวแล้วอะเอาจริงๆนะคือมากินที่นี่อิ่มเลย มีทั้งของคาวของหวาน มีน้ำด้วย อิ่มครบ จบฟรี น้ำหวานผู้ใหญ่ก็มีนะคะ น่าจะเป็นพวกไวน์แชมเปญนะคะ ประมาณนั้น ซึ่งโซนนี้ก็ไม่ใช่ความชอบของเราเท่าไหร่นะคะ เราจะไปหาขนมกินต่อนะคะ ของฟรีกิน <laughs> เฮ้ยเขามีกระเป๋าด้วยใบใหญ่มากเหมือนเป็น shopping bag เลยอะ โอ้โหใหญ่มาก เฮ้ย น่าสนใจนะ นุกเดินในนี้น่าจะประมาณสัก ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ คือ ของเยอะมากนะคะ เดี๋ยวโซนต่อไปนะคะ เราจะไปที่โซนนะคะ ผักและก็ผลไม้ นี่ เฮ้ยข้างหน้ามีองุ่นให้ชิมด้วย แต่เราค่อยมาแวะชิมนะคะอุ๊ย <laughs> เข้ามาเหมือนขั้วโลกเหนือเลยคุณโคตรหนาว หนาวมากค่ะในนี้นะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลของ Envy นะคะ ตรวจสอบราคา 599 บาทนะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยลูกใหญ่มากเลย ถัดจากแอปเปิลมาก็จะเป็นส้มนะคะ ของนาเวล ราคาตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าส้มเขาดูสวยมากเลยค่ะ ลูกว่าซื้อไปจัดกระเช้าเนี่ย ดูดีเลย ผมเอาแครอทมาฝาก อยากให้คุณได้กิน แครอท ดูสวยมาก มันคือกีวีครับผม แต่ตอนแรกอะสารภาพว่าไม่ได้มองว่าเป็นกีวีเว้ย นึกว่าละมุด มองยังไงเป็นละมุดวะเนี่ย นี่เป็นองุ่นนะคะ องุ่นแดงไร้เมล็ดนะคะ ตัวนี้เป็นองุ่นดำไร้เมล็ดนะคะ จริงๆก็ สีจะ คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าองุ่นดำมันก็จะแบบออกจะม่วงเข้มกว่าเนอะ ตัวนี้เป็นองุ่นเขียวไร้เมล็ดนะคะ โซนผักผลไม้นะคะ จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นดอกกะหล่ำ แต่ผลิตภัณฑ์เขาทุกอย่างอ่ะ มันดูสวยมากนะคะ มันดูสด ดูสะอาด ดูน่ากินนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผักออร์แกนิกนะคะ สำหรับใครที่ชอบทำสลัดผักทานนี่น่าสนใจมากเลยอะ แต่คือพอดีเราไม่ใช่เป็นสายกินผักเท่าไหร่นะคะ ไปออกกันเถอะหนาวมากนะไม่ไหว แต่เดี๋ยวๆๆๆๆก่อนเราออกนะคะ เราเจอสตรอเบอรี่ค่ะ อุ้ยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ดูแดงน่ากินมากเลย ราคาเท่าไหร่คะ179 บาทนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นสตรอเบอรี่ของอะไรอะของออสเตรเลียป่ะ เห็นเขาเขียนว่าสตรอเบอรี่ออส แต่ลูกมันสวยมากเลยนะ ดูแดงน่าจะหวาน ได้ชิมอีกแล้วครับผม ตึงๆ ชิมอีกแล้วจ้า อร่อย ไอติม ยี่ห้อเนี้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่อร่อยมาก มันละมุนมากแล้วก็ช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลตดีๆแบบดีอะค่ะไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบกินไปแล้วแบบรู้สึกแบบ กากๆอะ อร่อยอร่อย ใกล้ๆทางออกนะคะเขาจะมีจุด ที่เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะก็เหมือนจะมีทั้งน้ำนะคะแล้วก็อาหารบริการอยู่นะคะเดี๋ยวเราลองแวะไปดูกันนิดนึงดีกว่า อูแงเราอยากกินส่วนของคาเฟ่เขานะคะจริงๆพิซซ่าเขาน่ากินมากนะคะชิ้นละประมาณ99บาทนะคะแต่นุ้งอิ่มแล้ว โดนของคลายมีนะคะข้างในเล่นงานไปนะคะก็เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะคะเราค่อยมาลองชิมนะคะในส่วนของคาเฟ่ของเขานะคะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วกลับบ้านกันดีกว่านะคะวันนี้ได้ไปไม่เยอะนะคะก็มีเป็นพวกครัวซองอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ฝั่งของเซ็นทรัลแล้วนะคะ กำลังจะ กลับ บ้านกันนะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกในการเดิน Tops Club ก็ ดีนะคะ ก็มีทั้งดีเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ปลื้มแล้วก็อีหยังวะด้วยนะคะผม เพราะว่าไอ้ส่วนที่ดีก็คือของมันเยอะมากนะคะ แล้วของก็ค่อนข้างจัดอยู่ในหมวดที่แบบเราไม่เคยเห็นนะมันเป็นสินค้านำเข้าอะเนาะแล้วก็หลาย ๆ ตัวนะคะ ก็น่าเอามาลองมากนะคะ แล้วใน Tops Club อะเขาก็มีเหมือนแบบจุดให้ชิมฟรีเยอะมาก จน เราอิ่ม ไม่ต้องกินข้าวกันแล้วนะคะ ส่วนที่อย่างวะอ่ะก็คือเราไม่สามารถนะคะที่จะซื้อของได้นะคะ ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องสมัคร ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกปกตินะคะ หรือว่าจะสมัครแบบพรีเมียมนะคะ ใครที่ คิดว่าตัวเองอ่ะ จะมาเดินบ่อยนะคะ ก็สมัครพรีเมียมไปก็คุ้มนะคะ แต่ถ้าแบบมาเดินไม่บ่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลองที่ สมาชิกปกติไปก่อนนะคะ ก็นุกก็สมัครปกติไปแหละวันนี้นะคะ แล้วก็ซื้อครัวซองกลับบ้าน ซึ่งเป็นครัวซองนะคะที่ ไปแวะชิมตามบูธของเขานะคะ แล้วก็ไปโดนเขาป้ายยา ซึ่งมันอร่อยอร่อยมากนะคะ เอาเป็นว่านะคะยังไงใครนะคะที่ อยากให้กำลังใจนุกนะคะ ก็อย่าลืมกด ถูกใจนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้า เดี๋ยว <laughs> ต้องอะไรปะล่ะ ไปเลย บ๊ายบาย